เรียน
สวัสดีครับฐานแรกวันนี้เป็นฐานอะไรครับ
ได้ลำใหญ่ แม่ขายได้ธนา
ฐานกระโดดตบ
ฐานกระโดดตบนะครับอ่าฐานต่อไปครับฐานที่สอง
ยกเข่าสูงค่ะ
ยกเข่าสูงฐานที่สาม
ขามกระโดดเข่าชิดเข่าขาชิด
กระโดดขากลางชิด
ขา
กลางและชิดนะครับฐานโอ้ฐานนี้นั่งทำไม
ฐานพักค่ะฐานพักค่ะ
ฐานอะไรนะครับ ฐานพัก
แตะสลับค่ะ
กระโดดแตะสลับต่อไปครับ
แตะสลับบนยางค่ะ
โอ้มียางด้วย
อันนี้กระโดดข้ามยางครับ
กระโดดข้ามยางฐานนี้
ฐานพักค่ะ
ฐานพักเอาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นักเรียนชั้นม
โอเชเดนลอยมี่
มสองนะครับอ่าโอเคพร้อมแล้วสัญญาณนกหวีดฐานละสามสิบวินาทีพร้อม เริ่ม ท่าคนนี้สวยมากเลยครับ อ่ากระโดดข้ามยาง ฐานพักนี้นั่งสบายหน่อยนะเยี่ยม อ่า ดีครับโอ้โหทำท่าดังได้สวยมากเลย ไปเรื่อยๆเหลืออีกสี่วินาทีตั้งใจสี่วินาที เปลี่ยนฐานครับเปลี่ยนฐาน ไปเรื่อยๆ พร้อม เริ่ม อ่า อ่ามีฐานใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับฐานนี้ชื่อฐานว่าฐานสควอตนะครับ อ่าฐานสควอตแต่ท่าทางสวยมากเลย อ่าฐานพักก็จะสบายหน่อยนี่ถ้าเอาข้าวมากินได้ก็จะเอามาด้วย <laughs> โอเคกระโดดยางครับฝึกกล้ามเนื้อขา สามสองหนึ่ง เปลี่ยนฐาน โอเคพร้อมนะครับ เริ่ม อ่ายืนฝึกกล้ามเนื้อหลังนะครับอันนี้เข่ายืดไปยาวๆครับเข่ายืดไปยาวๆอ่าระวังหัวเข่าด้วยนะระวังหัวเข่าด้วย อ่าโอ้โหฐานนี้นั่งเป็นแม่ย่านางเลยครับท่าสวยมากเลยพักได้ตามอัธยาศัยส่วนฐานนี้หายใจทางเหงือกแล้ว <laughs> พร้อมสามสองหนึ่งเปลี่ยนฐาน ห้าสี่สามสองหนึ่งเปลี่ยนฐาน